ขอมาสรุปการใช้งานนะคะ เจ้า Samsung Galaxy S8 ของอุ้มนิดนึง ว่าควรซื้อหรือไม่ควรซื้อในราคา 30,900 บาทนะคะสำหรับอุ้มเองเนี่ยราคา 30,900 บาทก็ไม่ได้แตกต่างกับที่คาดคิดเท่าไหร่นักนะคะ เพราะว่าหน้าจอที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ให้ Memory ภายในมา 64 กิกด้วย แล้วก็ยังมีพวก Premium Set นะคะ ราคาก็ ไม่ได้ตกใจอะไรค่ะ แต่ถามว่าคุ้มไหมสำหรับอุ้มเนี่ย อุ้มชอบมากนะ ใครถามตอนนี้อุ้มบอกเลยว่าซื้อ S8 Plus เถอะเพราะว่ามันได้เรื่องของเทคโนโลยีที่ใส่เข้ามานะคะ ทั้งหน้าจอที่แบบโหสุดจะเต็มเลยอะเวลาถือในมือก็บางคนก็บอกว่าโหมันสวยมากเลย บางคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยมันใช้งานยากหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่ขอบมันโค้งลงโค้งขึ้นกว่าเดิมนะคะ มันทำให้เวลามือเราพวกนี้ไม่ไปโดนเนาะแบบเนี้ย มันจะไม่ไปโดนขอบข้างๆ มันจะมีปัญหาใน S7a เนาะที่มันจะ slope น้อยนิดนึง เวลาถ่ายรูปมือชอบไปโดนแล้วกดชัตเตอร์ไม่โดน แต่ตัวนี้ไม่เป็นแล้วนะคะ แล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่ ตัวนี้เนี่ยทำได้ดีขึ้นเนาะ แบตเตอรี่เนี่ยใส่มา 3,500 มิลลิแอมแปร์ตอนแรกเนี่ยเข้าใจว่าออกมาต้องแบบโหดแน่เลยอะคือใช้ไม่พอ แต่จริงๆเมื่อวานเนี่ย 9 ชั่วโมงก็ยังเหลืออยู่ประมาณ 20% นะคะ ก็ถือว่าทำงานได้เป็นอย่างดีเนาะ ก็ใช้งานประมาณ 90 ชั่วโมง ใช้งานหนักๆเนี่ยน่าจะโอเคไม่มีปัญหาแล้วก็ยังมีเรื่องของการแบ่งครึ่งหน้าจอที่น่าสนใจคือจะแบ่ง 2 แอปเลยก็ได้นะคะ หรือว่าแบบนี้ สมมุติอุ้มต้องการที่จะดูแค่คลิปเนาะก็กดที่ตรงนี้ปุ๊บ กดปุ๊บนะคะ เราก็เลือกได้ว่าต้องการจะให้เห็นแค่ไหน สมมุติเราต้องการให้เห็นแค่นี้ แล้วเรากดดันค่ะ ส่วนด้านล่างเนี่ยเราอาจจะ เข้าเว็บดู รีวิวอะไรก็ตามด้านบนก็กด play ไปได้นะคะ เห็นไหมเราไม่จำเป็นจะต้องเปิดอัตราส่วนที่เท่ากัน หรือว่าตัวเนี้ยเวลาเราเลื่อนนะเราก็จะยังเห็นคลิปอยู่เหมือนเดิมค่ะนี่ก็มีประโยชน์ในการใช้งาน โดยเฉพาะเรื่องของบลูทูธเนาะมันสามารถที่จะแยกเสียงของจอ 1 จอ 2 ได้ เพราะฉะนั้นถ้าต่อ 2 จอด้วย2บลูทูธเราก็ฟังเสียงแยกกันไปเลยก็ได้ค่ะอันนี้เป็นข้อดีของมันนะคะ ส่วนของการเล่นเว็บอื่นๆเนี่ยก็ยังไม่มีปัญหาอะไรเนาะในการใช้งานสมมติปิดฟึบ แบบนี้ยังสามารถที่จะ capture หน้าจอได้แบบเต็มๆเนาะแล้วก็ตัวด้านล่างสามารถที่จะสลับปุ่มนะคะ สลับไปมาได้ต้องการปุ่ม back ไว้ด้านนู้น เอา multitasking ไว้ด้านขวาก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ขอบโค้งแบบนี้ ที่เล่าไปแล้ว โอเค วันนี้น่าจะจบประมาณนี้อ๋อ นี่เดี๋ยวขอเปิดคลิปให้ดู เอ้ยไม่ใช่เปิดคลิป เอาเคสมาใส่ให้ดูนิดนึงค่ะ ตัวนี้เป็นเคสแบบ two piece เนาะ two piece เนี่ยจะเป็นแบบนี้มี 2 ชิ้น 2 สีค่ะ นี่ ถามมาให้แล้วเนาะวางขายในประเทศไทยนะคะสำหรับคนที่อยากจะได้เคสที่แบบ แปลกๆ แล้วก็เหมือนไม่ได้ใส่แบบนี้ค่ะ ข้อดีของมันคือเวลาเราวางเนี่ย มันก็จะปกป้องด้านหลังของเราเนาะแบบนี้เลย นี่ แล้วก็ ตรงกลางก็จะโชว์ตัวเครื่อง ด้านหน้าก็จะเหมือนไม่ได้ใส่เลยแบบนี้ค่ะ สัมผัสที่ได้เนี่ยเวลาเราจับตรงกลางเราก็ยังรู้สึกเหมือนจับตัวเครื่องอยู่ ก็มีส่วนบนกับส่วนล่างนี้มาเพื่อป้องกันไม่ให้มีปัญหากับตัวฝาหลังได้เนาะ แต่ว่าหลายคนก็บอกว่ามันแปลกเนาะ <laughs> และนี่แล้วแต่คนชอบจริงๆ อีกอย่างหนึ่งไอ้เคสหนึ่งที่ว่าน่าสนใจดีค่ะ ก็คือเจ้าตัวนี้คิดว่าแฟนๆ ที่เป็น iPhone 7 Plus 7 Black น่าจะอยากได้แหละ เพราะว่านอกจากจะบางแล้วมันยังไม่เกิดรอยน้ำนะคะ แบบนี้เป็นเคสแบบนี้ ก็ใส่ปุ๊บด้านหน้าก็เหมือนไม่ใส่เนาะ ก็มีขอบกินขึ้นมานิดนึง ส่วนด้านหลังค่ะ เนียนเลย เหมือนเป็นเนื้อเดียวกับตัวเครื่องนะคะ สัมผัสก็ให้สัมผัสใกล้เคียงกับตัวเครื่องมากค่ะ เจ้าตัวนี้ก็ใครที่อยากได้เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันเนอะหลังจากเครื่องวางขายผมคิดว่าพวก accessory ตัวนี้คงจะเข้ามา วันนี้กับอุ้ม iaumreview และ S8 Plus ขอลาไปก่อนนะคะ แต่เดี๋ยว น่าจะตามมาด้วยรีวิวอื่นๆนะคะ เทียบกับ iPhone 7 Plus เทียบกับ P10 Plus อะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวอุ้มมาเล่าให้ฟังกันอีกที วันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ